ขออนุโมทนา กับท่านอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย โดยเฉพาะที่เปล่ง วาจา ถึงพระรัตนตรัย สามประการ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้ เป็นแก้วอันประเสริฐ พุทธองค์ทรงตรัสว่า กิตตังกตัง เป็นปูชนียะ อัน ละเอียด บริสุทธิ์ ประเสริฐยิ่ง ในไตรภพ สอง มหคัง คือว่า มีค่า ไม่หาค่าไม่ได้ มหคัง หาค่าไม่ได้ จะ อย่าเหลือราคาที่จะ ประมาณ นี่ประการที่สองประการที่สามก็คืออตุลัง อตุลังชั่งไม่ได้อตุลัง ชั่งไม่ได้ มันมีน้ำหนัก เราจะชั่งเข้าชั่ง ข้างชั่งอะไร เราจะเอาน้ำหนัก ในโลกนี้ แต่ว่าจะหาน้ำหนัก กับพระรัตนตรัยนี้ไม่ได้ ชั่งไม่ได้ มันเหลือการชั่ง ข้อสาม ข้อสี่ก็ ทุนลภทัศนัง การที่จะรู้จะหัน จะรู้ด้วยใจ จะหันด้วยญาณ จะหันด้วยตา จะรู้ด้วยใจ จะหันด้วยญาณนี้เป็นการยาก ซึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจะหัน จะรู้ด้วยตาจะรู้ด้วย ใจ จะรู้ด้วยญาณด้วยญาณนี่ผู้ที่ผู้ที่จะรู้นะ หา ได้ยาก จะรู้ได้ยาก ถ้าผู้ที่ไม่มีญาณไม่มี ปัญญานี่จะรู้ได้ยาก อโนมตัสสะ ปริภูขัง บอกว่า บุคคลที่ บ่มีบุญเนี่ย จะไม่ได้พบ ไอ้แก้วทั้งสามประการ หันอยู่บุคคลที่หันอยู่หูอยู่ได้การปฏิบัติและบุคคลที่จะมา ประพฤติปฏิบัติเนี่ย หาได้ยาก อันนี้ วันนี้เนี่ยของหายาก ได้บริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นเราถือว่า บุคคลผู้รักษาอุโบสถนี้เป็นบุคคลที่หาได้ยาก ในโลกนี้ อุโบสถนี้เป็นพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้โดยพระองค์เอง เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่ได้รักษามารักษาถือว่าเป็นคนที่มีบุญ มีบารมี ซึ่งได้มาถือได้ มาถืออุโบสถได้ ขอขอเนี่ยอำนาจแห่งบุญอุโบสถนี้ แรงมาก เราจะปรารถนาบางทีก็จะได้หมดภพชาติในชาตินี้ หรือ จะต้องเป็นพื้นฐานอันดี ที่จะได้บรรลุธรรม ในเมื่อพระเจ้าเสียนี้ไม่ตายจะลงมาเกิด ใน การ ข้างหน้า ต่อจากพระพุทธเจ้าโคตมะเรา พวกเราเนี่ยที่รักษาอุโบสถนี้จะเป็นพื้นฐานรับรอง เอาพระธรรมของพระองค์แล้วก็จะหลุดไป จากสังสารวัฏ แน่นอน ขออำนาจแห่งบุญนี้จง ปกป้องคุ้มครองเป็นพระปัจจัย ให้ท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จงเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในที่สุด ไม่ในชาตินี้ในในชาติต่อไป และในปัจจุบันนี้ก็ขอให้ปกป้องคุ้มครอง ให้ได้รับความสุขในรสศีลในรสธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติแล้วตลอดทุกทิวาลา ตีการเทิน